ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการผ่านด่าน ห้าสิบห้าขีดสาม นะครับโดย สิบห้าขีดสาม เนี่ยผมจะใช้ตัวเมียโกะนะครับผมจุนนะครับผมคาริมาโคโตะและก็โคโรซัมเมอร์ครับโดยทีมนี้เนี่ยจะเป็นทีมที่ทำ damage ได้หนักที่สุดนะครับที่เราต้องที่ทำ damage ให้หนักที่สุดเนี่ยก็คือบอสมันจะมีสถานะ burn นะครับซึ่ง burn เนี่ย burn หนักมากครับผมมันจะเผาไหม้ให้เราเนี่ยตายได้นะครับโดยเฉพาะตัวของโคโรซัมเมอร์เนี่ยซึ่งบางมากๆนะครับถ้าเกิดโคโรซัมเมอร์พลาดท่าเสียไปเนี่ยเราจะไม่ได้สามดาวนะครับ นะดังนั้นฮิวของโคโรซัมเมอร์เนี่ยก็จะเลี้ยงให้ใช้โคโรซัมเมอร์ครับผมให้เอาให้ตัวเองรอดนะครับส่วนตัวของมาโคโตะคาโอรินะครับผมพวกนี้ก็เป็นฝ่ายทำ damage ให้ไวที่สุดนะครับ
いや、プリン、プリン、プリンにしてやるの。
อ่า ก็เก็บไว้นะครับ
おやつの時間だの。
อ่าตัวส่วนนี้ก็พยายามเก็บเกรดครับผมให้เยอะที่สุดนะครับผมตอนไปเจอบอสนะครับ
みんなで踊るさ。
เอา speed ออกนะครับ
とりゃ集中さ。
อ่าแล้วก็เอาคาริต่อยไปก่อนเลยแล้วกันนะครับความจริงต้องให้มาโคโตะเปิดไปก่อนนะแต่บังเอิญเมื่อกี้ผมพลาดนิดหนึ่งไม่ได้เก็บเกรดมาโคโตะมานะครับ ตอนที่พี่แกเรียกลูกหมาออกมานะครับผมก็รีบตีเลยนะครับ
続くよ。
รีบตีนะครับผมเพราะว่าลูกหมาเนี่ยเขาจะเลือดเด้งได้ครับผมถ้าเกิดบอสมีการใช้ ulti นะครับ
おやつの時間。プリン
ดังนั้นเนี่ยพอเราตีไปได้ปุ๊บเนี่ยก็สบายแล้วนะครับ
してやるの。一気に行くさ。攻撃する
เอาละครับ ปักไปเลยนะครับผมต่อด้วยคาริครับ ถ้าเกิดคาริต่อยคีได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่คุ้มนะครับผมอ่ะให้ดูเลือดของโคโรด้วยนะครับผมโคโรเนี่ยก็จะเสียเลือดหนักนะครับและพอเลือดใกล้ตายก็ฮิวตัวเองขึ้นมานะครับ เพราะงั้นในโคโคโรตายแน่นอนนะครับดังนั้นพยายามดูเลือดรักษาเลือดของโคโรเข้าไว้นะครับ
プリン、プリン、プリンにしてやるの。
อย่างที่บอกครับผมรีบเคลียร์กระดูกนะครับผมเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่น่ารำคาญนะครับ อ่าฮะ พอตายไปปุ๊บเนี่ยก็สบายแล้วนะครับตรงส่วนนี้
勝利。お役に立ちます。お見事でございます。海本の怒り。
ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็พยายามฮิวนะครับ
オーシャンヒール、海の恵み。
ยิงไม่โดนนะครับ
お役に立ちます。
นานๆทีนะครับจะยิงไม่โดนส่วนใหญ่อาริสาจะยิงโดนทุกดอกเลยนะ
いや。
ที่เหลือเราก็ไม่มีอะไรครับผมก็โจมตีไปตามปกตินะครับเราก็ผ่านแล้วนะครับ แค่นี้นะครับผมหลักๆนะครับอาศัยโชคนิดๆหน่อยๆนะครับผมกับการกด skill ที่เหมาะสมนะครับ
私の体に隙はないさ。
ดูแลรักษาโคโคโรไว้นะครับผมโคโคโรเนี่ยจะโดน burn ตายดังนั้นเนี่ยเก็บ heal โคโคโรให้ใช้กับโคโคโรครับและที่เหลือเนี่ยก็พยายามเวลาตอนลูก summon ออกมาเนี่ยรีบเก็บให้ไวที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดพอเก็บไปปุ๊บเนี่ยเราก็ตัวบอสเนี่ยไอตัวลูกเนี้ยมันจะเลือดเด้งได้นะเพราะว่าถ้าเกิดบอสมีการใช้สถานะ burning ครับผมและเราโดน burn เมื่อไหร่เนี่ยลูกมันจะเลือดมันจะเด้งขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยก็คือพยายามเก็บลูกให้ไวที่สุดนะครับพอเก็บลูกให้ไวที่สุดเนี่ยเราก็ค่อยรีบตีพ่อนะครับผมพอตีพ่อหมาตายปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันก็จะจบลงได้อย่างสวยงามนะครับหลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ อ่ะนะพอเราผ่านสามครั้งพอเราผ่านสามดาวทีนี้เราก็ไม่ให้ไม่มีทางปวดหัวกับตัวละครตัวนี้อีกแล้วนะครับเราก็ตีสบายๆไปได้เลยนะครับ หลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้ครับผมแนวทางการผ่านครับผม hard นะครับผม สิบห้าขีดสาม ครับก็มีแค่นี้แหละนะครับวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวไปแค่นี้ครับผมหากชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
特定の。